ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Mark ทรี Channel นะครับมาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark ทรี Channel กันนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันหยุดเนาะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะพักผ่อน นะครับดังนั้นมาร์คก็เลยมี ข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับวิธีการเก็งหุ้นระยะสั้นและก็ระยะกลางมาให้กับเพื่อนๆนะครับ หลักๆเลยทำไมต้อง ดูระยะสั้นและก็ระยะกลางนะครับและระยะยาวไปไหนเนาะสำหรับมาร์คนะระยะยาวเนี่ย อาจจะยังไม่ถึงในช่วงจังหวะที่ดีนะครับที่จะเล่นระยะยาวเพราะว่าหนึ่งคือเศรษฐกิจ น่าจะฟื้นตัวในอีกประมาณ สามถึงสี่ ปีอะดังนั้นถ้าจะเล่นระยะยาวเนี่ยอาจจะยังไม่ตอบโจทย์เนาะเพราะว่าราคาที่เราได้อาจจะไม่ ไม่สมเหตุสมผลแล้วกันนะครับดังนั้นเลยจะไปเน้นที่ระยะสั้นและระยะกลางเป็นส่วนใหญ่ นะครับ อ่าอันดับแรกเลยนะครับเราต้องมาดูก่อนนะว่า อ่าทีนี้เรามาดูหน่อยสิครับว่าเอ๊ะถ้าเราจะเก็งหุ้นระยะสั้นเนี่ยเขาเก็งกันนานแค่ไหนนะครับอ่าการเก็งหุ้นระยะสั้นเนี่ย จริงๆอันนี้อาจจะไม่อาจจะไม่ถูกใจนักลงทุนแบบเรานะครับที่เป็นรายย่อยเนาะแต่ว่าในอ่ามุมมองของนักนักวิเคราะห์นะครับเขาบอกว่าการเก็งหุ้นระยะสั้นเนี่ยเขาก็จะเก็งกันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงหก เดือน นะครับและวิธีการดูว่าเอออุตสาหกรรมไหนนะครับที่เวลามีข่าวเนี่ย ถือว่าร่วงแรงนะครับแล้วก็ พอข่าวมันเริ่มจบแบบหายไปหรือว่าเงียบหายไป สถานการณ์เริ่มปกติแล้วมันดีดกลับมาแรงบ้างอ่ะทีนี้เรามาดูก่อนว่ากลุ่มไหนลงแรง นะครับอันนี้เป็นข้อมูลย้อนหลังเนาะ ย้อนหลังกลับไปนะครับตั้งแต่ตอนที่มีข่าวเลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูหน่อยสิครับว่ากลุ่มไหนเนี่ยมันลงมันลงแรงมากเลยนะครับก็กลุ่มแรกเลยเนี่ยจะเป็นพวกมีเดียเนาะอันนี้เป็นย้อนหลังสามเดือนตอนที่เป็นข่าวนะโอ้โหลบไปถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ทั้งกลุ่มนะครับ พอผ่านไปแค่หนึ่งอ่าพอขยับขึ้นมาหนึ่งเดือนปุ๊บเหลือลบสิบเอ็ดจะเห็นว่ามันมีการปรับราคาขึ้นมาเนาะคนก็ เริ่มคลายความกังวลนิดหน่อยทีนี้พวกปิโตนะครับก็ลบถึงสี่สิบเอ็ด แบงก์ไฟแนนซ์อ่าจะเห็นว่าพวกนี้เป็นเป็นธุรกิจใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ property เอ่ย tourist เอ่ยอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ transport คือมาร์คมองเห็นตรงนี้รู้สึกเลยว่าออกไม่แปลกเลยที่ตลาดตลาดเซ็ตตอนนั้นร่วงไปแบบ หนึ่งพันเก้าร้อย อะไรเงี้ยคือแบบโอ้โหเพราะว่าหลักๆเลยเนี่ยอุตสาหกรรมแบบหลักใหญ่ๆของประเทศไทยอ่ะมันร่วงหมด แล้วก็หุ้นใหญ่ๆของประเทศไทยร่วงหมดนะครับมันก็เลยทำให้ตลาดเซ็ตร่วงทีนี้มันก็จะมีพวกที่ชนะตลาดเซ็ตอยู่แต่ว่าอันเนี้ยมาไม่ได้เอามานะครับก็คือเอามาแค่ตัวที่แพ้เนาะ ทีนี้พอมองไปถึงการกลับตัวตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่ชนะตลาดแหละนะครับ พอเด้งกลับมาตัวไหนล่ะที่ดีดกลับมาอ่ะเพื่อนๆสังเกตไหมอิเล็กโตตอนที่เป็นข่าวอ่ะลบสามสิบเลยนะ แต่พอ ข่าวเริ่มซากลับตัวแรงเป็นไงครับบวก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหขึ้นมาถือว่าแบบ จริงๆต้องถือว่าบวกสี่ร้อยนะเพราะว่ามันติดลบแล้วมันเป็นบวกถูกไหมครับ แล้วพอผ่านไปหนึ่งปีสามเดือนข่าวเริ่มซบเซานะครับทุกอย่างเริ่มคงที่ ตัวหุ้นเองเขาก็จะสะท้อน ตัวภาพของบริษัทออกมาโดยผ่านตัวงบการเงินเนาะจะเห็นว่าราคาจาก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือแค่ สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ในกลุ่มพวกฟู้ดนะครับ กลุ่มพวกฟู้ดเนี่ย เขาก็ ตอน เริ่มคลายตัวเขาก็ยังปรับตัวมาไม่แรงนะเพราะว่าหนึ่งคือคนก็ยังกังวลนิดนึง ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับยังไม่แบบกล้าใช้เต็มที่จับจ่ายใช้สอยเนาะหรือว่ากินเต็มที่นะครับ แต่พอแบบข่าวมันเริ่มดีเริ่มมีการเปิดเมืองเริ่มมีคนนั่งกินบุฟเฟ่เริ่มต้องจองคิวเริ่มรถติดเนี่ยพวกนี้ก็เริ่มกลับมาแล้ว นะครับก็จะเห็นว่า ราคาเขาก็จะขึ้นจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปรับไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกลุ่มเหล็กเช่นเดียวกันนะครับกลุ่มเหล็กก็ เอ่อกลุ่มเหล็กนี่อาจจะไม่ไม่ค่อยได้อานิสงส์ กับข่าวเท่าไหร่ส่วนหนึ่งคือมันต้องไปดูที่ราคาเหล็กณวันนั้นมากกว่านะครับมันเลยปรับตัวขึ้นเนาะกลุ่ม packaging นะครับ packaging เนี่ยจะเห็นว่าทรงๆนะครับ เด้งขึ้นมาก็จริงแต่ก็เออก็ยังทรงๆอยู่ไม่ได้ไปไหนเนาะอ่ากลุ่ม Finance อ่ากลุ่มนี้ก็ติดลบแรงนะครับเป็นอันดับสี่เลยนะติดลบอะแต่ว่าสุดท้ายก็เด้งกลับขึ้นมาอยู่อันดับห้าถือว่าค่อนข้างที่จะ แกร่งนะครับกลุ่มต่อมากลุ่ม auto นะครับก็จะเป็นกลุ่มพวกรถเนาะ อ่ารถอุตสาหกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเช่ารถซื้อรถพวกนี้เป็นหมดเลยในกลุ่มพวก auto นะครับ ปิโตนะครับปิโตเห็นว่าเห็นไหมติดลบสี่สิบตอนนี้บวกหนึ่งแล้วก็บวกสิบหกก็ถือว่ากลับตัวมาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ นะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นในลักษณะ อ่าของการกลับตัวเนาะ แล้วถามว่าเอ๊ะแล้วถ้า มองในระยะสั้นนะครับมาร์คสนใจกลุ่มไหนเป็นพิเศษนะครับ ก็คือ น่าจะมีบางกลุ่มแบบ ที่ที่เราจับตามองเนาะ หลักๆเลยเนี่ย มาร์คมองอย่างนี้ครับมาร์คมองว่า ช่วงนี้ข่าวมัน เศรษฐกิจต้องมองอย่างนี้เนาะ เศรษฐกิจ อ่าวงจรต้องเรียกว่าวงจรพูดผิดวงจรการลงทุนเนี่ยมันจะเป็นอยู่สี่วงจรนะครับอันแรกมันจะเป็นแบบช่วงตกต่ำเนาะแล้วก็ก็จะมีการฟื้นตัวฟื้นฟูแล้วก็ถดถอยถูกไหมแล้วก็กลับไปตกต่ำอีกคือมันจะเป็นวัฏจักรของมันอะเป็นไซเหมือนกับวงล้อของมันนะครับ ช่วงนี้ถามว่า ม้ามอง เศรษฐกิจของไทยตอนนี้อยู่ที่ตรงไหนนะครับม้ามองว่ามันอยู่ที่ ลักษณะคล้ายๆการฟื้นตัวนะเพราะว่าหนึ่งคือ ตลาดเซ็ตอะมันตอบ ตอบสนองกับตัวเอ่อ ตัวราคาค่อนข้างชัดเจนเนาะเพราะว่าถ้ามันไม่ฟื้นตัวมันคงไม่ขึ้นมาถึง หนึ่งพันหกร้อย ต้องพูดอย่างนี้ นะครับแต่เนี้ยมันขึ้นมาถึง หนึ่งพันหกร้อย แล้วแสดงว่ามันค่อนข้างที่จะฟื้นตัว สิ่ง สิ่งที่น่าสนใจนะครับของการฟื้นตัวเนาะก็หลักๆเลยเนี่ยจะเป็นในกลุ่มของที่มักสนใจนะครับก็จะเป็นพวก commodity นะครับพวก สินค้าอุปโภคบริโภคเนาะหรือสินค้าโภคภัณฑ์ พวกเนี้ยจะเป็นจะเป็น สินค้าที่มันน่าสนใจแต่บางตัวก็ ราคาเนี่ยถือว่าไปไกลแล้วนะต้องพูดอย่างนี้เลยว่าว่าไปไกลแล้วจริงๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยว จะเปิดให้ดูนิดนึงนะครับว่าพวกสินค้า อุปโภคบริโภคนะครับ ตัวไหนล่ะที่มันยังที่มันแบบยังโอเคอยู่แล้วก็น่าสนใจอยู่นะครับ แป๊บหนึ่ง อ่าอันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของก็เข้าไปที่เว็บไซต์แหละครับแล้วก็ไปดูที่อ่าราคาดัชนีของตลาดเนาะ ตัวราคาดัชนีของตลาดเนี่ยข้อดีของเขาเคยคือ อ่ามันจะบอกถึงราคาที่ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอ่าเนี่ยตรงนี้ครับ ว่าทั้งอุตสาหกรรมเนี่ยราคาล่าสุดเป็นยังไงนะครับแล้วมันก็จะแบ่งแยกตามอุตสาหกรรมมาให้เนาะ ตรงนี้ดีมากนะครับเอาไว้ดูแบบย้อนหลังเนาะหลักๆเลยเนี่ยตรงนี้ครับที่มาจะบอกพวกวัสดุก่อสร้างนะครับ ก็คืออ่าพวกอุปโภคเนาะ ไม่ใช่บริโภคนะอุปโภคนะก็คือของพวกของใช้ของอันนั้นแหละ นะครับจะเห็นว่ามันยังมีบางตัวที่ ราคาเนี่ยโอเวอร์ อ่าเพื่อนๆน่าจะคุ้นๆกันอยู่นะครับก็จะมี ถ้าแบบที่เขาเล่นกัน ช่วงก่อนหน้านี้นะก็จะเป็นพวกคอตโต้ถูกไหมที่มันจะมีช่วง peak แบบแรงๆนะครับหรือว่าจะเป็นพวกไดเนสตี้นะครับ พวกนี้จะเป็นอ่าช่วงที่ได้รับข่าว สำคัญสำคัญเนี่ยจะเป็น ช่วงหน้าฝนแล้วก็น้ำท่วมนะครับคนมันต้องปรับปรุงซ่อมแซม บ้านซ่อมแซมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเลยทำให้หุ้นตัวเนี้ยปรับตัวราคาขึ้นมาค่อนข้างเยอะ นะครับช่วงนี้ก็ จะเห็นว่า Tasco ที โอ เอ พวกนี้ยังปรับตัวขึ้นไม่เยอะนะจริงๆอ่า เอส ซี ซี เนี่ย มัน ในมุมมองของมันนะราคามันสูงอ่ะ เออเราเราเล่นยากแล้วไอตัวสามร้อยอ่ะมันมันแบบ เวลาเราจะซื้อที เราซื้อร้อยหุ้นเราก็ต้องใส่ไปแล้วอ่ะกี่หมื่นอ่ะสามหมื่นแล้วอ่ะเออมันก็อาจจะเล่นยากนิดหนึ่งนะครับแต่ในเนี้ยเออในเนี้ยให้สังเกตดีๆนะ ช่วงเนี้ยมาจะมีหุ้นที่ติดสแกนของมาค่อนข้างเยอะแล้วตัวที่เอ่อเป็นรายสัปดาห์เนี่ยมาก็จะเอามาด้วยนะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มที่น่าสนใจ นะครับลองลองเข้ามาดูเนาะในกลุ่มอุตสาหกรรมอ่ะทีนี้ลองมาดูใน อ่าเมื่อกี้ในลักษณะของพวกก่อวัสดุก่อสร้างนะครับทีนี้ในเชิงพาณิชย์กันบ้าง นะครับก็จะเป็นพวก เครื่องสำอางเอ่ย อ่าอุปกรณ์ที่ใช้ภายในบ้านนะครับตกแต่งบ้านเนาะ แม้แม้กระทั่งสีหรือของกินยารักษาโรคพวกนี้ใช่หมดเลย นะครับ ก็ถามว่ากลุ่มนี้มีตัวไหนที่ขึ้นมาแรงเพื่อนๆเห็นตัวสบายไหมจริงๆตัวเนี้ยก่อนหน้านี้ราคาสามบาทห้าบาทเนี่ย <laughs> ตอนนี้ขึ้นมาถึงสิบเจ็ดบาทแล้วโอ้โหบวกกี่เท่าอะ โคตรเยอะ แต่มันก็ยังมีบางตัวครับที่ ถามว่าราคาแรงไหมก็ยังไม่แรงนะครับ อ่ะอย่างเช่นตัวแรกเนี่ยตัว Big Big เนี่ยก็คือ Big Camera นะครับตัวเนี้ย ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีข่าวหรืออะไรเลยแต่ว่าปรับตัว อ่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูแบบ แบบเร็วๆนะครับว่าเขาปรับตัวขึ้นไปขนาดไหนเนาะให้ดูราคาย้อนหลัง ตอนนี้ราคาเขาอยู่ที่หนึ่งบาท นะครับ อ่าเดี๋ยวย้อนหลังไปสัก มันได้เต็มที่แค่หกเดือนเนาะอ่ะเนี่ย มันอยู่ที่ห้าสิบสตางค์เองอะเดือนเก้าอะตอนนี้ขึ้นมาที่หนึ่งบาทแล้วเห็นไหมว่า มันอยู่ในช่วงฟื้นตัวจริงๆนะครับเพราะว่าอ่ากลุ่มพวกนี้มันปรับตัวขึ้นเนาะ ดังนั้น ปีหน้านะครับในช่วงต้นปีเนี่ยมาก็จะโฟกัสในสองกลุ่มนี้เป็นหลัก นะครับก็จะคือ community ตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวที่เป็น Comac พวกอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะโฟกัสแค่กลุ่มพวกนี้ก่อน นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นก็จะเป็นหลักๆนะครับที่เวลามาโฟกัสเนาะ เท่านั้นยังไม่พอครับอ่ามีระยะสั้นแล้วก็ต้องมีระยะกลางให้กับเพื่อนๆนะครับในการตัดสินใจ ทีนี้ระยะกลางมันจะค่อนข้างเยอะนิดนึง อ่าแล้วมาก็จะไม่ไม่กลับไปเปิดหน้านู้นแล้วเพราะว่าเอามาใส่ตรงนี้แล้วนะครับระยะกลางเนี่ยเขาก็จะเล่นกันที่ประมาณหกเดือนนะครับจนถึงประมาณปีหนึ่ง นะครับ เหตุผลที่เล่นระยะกลางเขาจะไม่ได้มองที่การฟื้น เมื่อกี้ระยะสั้นเรามองที่ อ่าที่การ turnaround ถูกไหมว่าเวลามันมันร่วงแล้วมันกลับมาได้เร็วเราดูที่ตรงนั้นแต่พอไป อ่าระยะกลางเนี่ยให้ไปดูที่กลุ่มอุตสาหกรรมที่ ผลผลรายได้ดี นะครับ อ่าสังเกตนะปิโตเมื่อกี้เด้งขึ้นมาติดอันดับสามเลย top three นะครับ พอเป็นรายได้ของเขาจะเห็นว่า ตอนปีสิบแปดเนี่ยรายได้ เจ็ดหมื่น ล้านเนี่ยโคตรเยอะนะครับแต่พอมาสองพันสิบเอ็ดตอนนี้ เก้าหมื่น ล้านแล้วเห็นไหม ทั้งๆที่ข่าวตอนช่วงที่เป็นช่วงโควิดหนักๆเลยอะ ละอ่ารายได้เขาอยู่ที่ สามพัน ล้านเอง นะครับทีนี้ไอ้พวกนี้แหละนะครับที่แบบสำคัญเลย นะครับว่า รายได้เนี่ยมันจะสะท้อนถึงราคาของตัวหุ้นนั่นเองเนาะ ซึ่งถามว่าระยะกลาง มาร์คดูตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ อ่าระยะกลางเนี่ย จริงๆอะมาร์คสนใจในกลุ่มของอสังหานะ เขาบอกว่าเวลาเรามองว่า ตลาด เอ้ยเขาเวลาเรามองถึงเศรษฐกิจนะครับโทษทีครับเวลาเรามองถึงเศรษฐกิจ ว่ามันกลับมาหรือยังนะครับให้ไปดูที่อสังหา เพราะว่าอสังหาจะถูกจะแพงเนี่ยขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจนะครับถ้าเศรษฐกิจไม่ดีอสังหาจะถูกมากถูกมากซึ่งตอนนี้เป็นอยู่ลองไปดูได้ครับในกลุ่มอสังหาน่ะกลุ่มพวกเอ่อ property นะครับกลุ่มพวกนี้ราคาแบบ แทบดิ่งนะครับบางตัวโคตรถูก แต่พอเวลาเศรษฐกิจมันดีขึ้นนะครับกลุ่ม property นี่แหละจะเป็นกลุ่มแรกเลยที่กลับตัวขึ้นมาเนาะ ก็ถือว่าน่าสนใจนะ ทีนี้ถามว่า ตัวไหนที่มาร์กแบบมองนะครับในในระยะกลาง ก็กลุ่มแรกก็เลยก็จะเป็นพวก food นะครับกลุ่มสองจะเป็นพวก utility อ่ะเพื่อนๆจะเห็นมีหุ้นข้างหลัง หุ้นตัวนี้ไม่ได้บ่งบอกนะครับว่า อ่าเป็นตัวที่มาร์คสนใจแต่มาร์คจะยกตัวอย่างให้เห็นเฉยๆว่า อันนี้มันเป็นอันดับต้นๆนะครับในในกลุ่มนั้นเนาะ ก็ถ้าเป็นพวก food ก็จะเป็นพวก อาเซียน เอ็น ซี แอล เซเป้ ที ยู พวกเนี้ย อ่ะก็จะเป็นพวกแช่แข็งเอย ขนมนมเนยอะไรพวกเนี้ยนะครับ utility นะครับก็เป็นพวก ไฟฟ้าเนาะที่ใช้งานนั่นแหละโรงไฟฟ้าต่างๆเนาะก็เป็นพวกกราฟ ที เอส อี บ้านปูบีกิมพวกนี้นะครับ กลุ่มที่มาร์คติดดาวไว้ให้นะก็จะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็จะเป็นกลุ่มแบงค์นะครับพวก K-Bank เอส ซี บี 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 แอล นะครับหรือว่า เค ที บี ที่เราเพิ่งถือกันไป เนาะก็จะมี Tisco อีกตัวหนึ่ง นะครับ อ่าแล้วกลุ่มไหนนะครับที่ ที่มาร์คมองว่า ยังไงอะ ต่อให้มีข่าวหรือไม่มีข่าวนะครับเขาก็ เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง นะครับถือยาวได้แต่ว่าไม่หวือหวานะครับก็จะเป็นกลุ่ม ไอ ซี ที กับกลุ่ม Healthcare นะพวก Advanced ดี แท็ก แต่จะเห็นว่ารายได้ของเขาลดลงถึงลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เออ ก็ลองคิดดูแล้วกันว่าขนาดลบถึงลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ราคาของหุ้นนะครับไม่มาปรับตัวลงเลยนะเอออันนี้น่าสนใจนะ เพราะว่า ต่ออ่ามันสะท้อนบางอย่างออกมาเนาะเวลาทีนี้ลองดูนะครับถ้าเขากำไรล่ะ ตัวหุ้นลักษณะของหุ้นจะเป็นยังไงเอออันนี้ก็ลองฝากไปคิดนิดนึงนะครับ ทีนี้กลุ่มที่ยังแบบติดลบหนักๆติดลบแรงๆไม่มาสักทีไม่ขึ้นสักทีก็น่าจะเป็นกลุ่ม tourist นะครับแล้วก็ transport เนาะ tourist ก็จะเป็นพวกโรงแรมนะครับ อ่าแล้วก็ transport ก็จะเป็นพวก เอ โอ ที พี เอส แอล พวกเดินเรือ พวกเนี้ยก็ยังไม่ฟื้นนะครับก็ยังจม จมอยู่เนาะ ติดลบลงไปค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็จะเป็นรายได้ของเขานะครับที่ติดลบแต่ รายได้ติดลบแต่ราคาไม่เลยลองไปดู เจ ดับเบิลยู ดี ลองไปดู เบม พวกเนี้ยยังแบบขึ้นกันคิดแต่คิดแตนนะครับ เออ ก็ลองดูเนาะแต่ถามว่ามาร์คสนใจตัวไหนอ่าไอ้มาร์คสนใจกลุ่มไหนนะครับจะเป็นสองกลุ่มนี้ นะครับหลักๆเลยนะครับจะสนใจสองกลุ่มนี้เป็นหลัก นะครับแล้วก็ อ่ากลุ่มพวก property นะครับแต่ property เนี่ยเอาไว้ก่อนเนาะอาจจะผ่านรอผ่านให้มันกลับขึ้นมานิดนึงเนาะแต่หลักๆเลยจะสนใจสองกลุ่มนี้เป็นหลักนะครับในช่วงนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันอยู่ใกล้ตัวเรา นะเรามองไปไหนเราก็เห็น ลักษณะ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ การเก็งกำไรหุ้นระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางเนาะหวังว่าเพื่อนๆนะครับน่าจะได้ข้อมูลดีๆนะในวันหยุดลองไปทำการบ้านกันต่อดู นะครับจริงๆมาก็หรือดูในคลิปของมาก็ได้ครับหุ้นการบ้านรายสัปดาห์นะครับรุ่งหรือร่วง หุ้นรายวันพวกเนี้ยมันก็มาก็จะพยายามสอดแทรกในส่วนของ อ่าอุตสาหกรรมต่างๆเข้าไปให้กับเพื่อนๆด้วยเนาะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นข้อมูลดีๆในวันหยุดนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง Mark Free Channel ด้วยนะครับมาก็จะพยายามหาคอนเทนต์หาเนื้อหาดีๆมาให้เพื่อนๆทำการบ้านหรือก็ แบบเป็นบทความดีๆเนาะ ให้กับเพื่อนๆอ่านในวันอาทิตย์นั่นเองเบาสมองนะครับก็ประมาณนี้ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ